สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูสงเปิดมาเป็นกล้วยนะคะ แสดงว่าวันนี้ครูสงต้องพูดถึงเรื่องของกล้วยแน่ๆเลย ไปดูกันค่ะว่าครูสงจะพาทำอะไรนะคะ ค่ะวันนี้ครูสงก็จะพาเพื่อนๆทำข้าวต้มมัดนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือข้าวเหนียวข้าวสาร วันนี้ครูสงจะใช้ข้าวไรซ์เบอรี่นะคะ ซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพมากเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยสุกกล้วยน้ำว้าหรือจะกล้วยสุกสายพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยใบตองที่เราฉีกเอาไว้ ตากแดดให้นิ่มพอดี แล้วก็ฉีกซ้อนกันเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็ตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายนะคะ เพื่อเก็บ เชือกติ่งต่างๆออกให้หมดให้ใบตองดูสวยงาม แล้วก็ห่อง่ายมัดง่ายนั่นเองค่ะ ส่วนการเช็ดใบตองนะคะ เราจะใช้ผ้านะคะ ผ้าสะอาดเช็ดใบตอง จะเช็ดก่อนเอ่อก่อนมาตัดหรือมาฉีก แล้วทำเป็นพับๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะ ตัดก่อนฉีกก่อนแล้วค่อยมาเช็ดก็ได้นะคะ ได้หมดทั้งสองอย่างเลย ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มมัดเป็น อาหารว่างชิ้นหนึ่งของคนไทยของเรามาตั้งแต่โบราณค่ะ เราสามารถใช้เสิร์ฟในงานบวชงานมงคลต่างๆก็ได้นะคะ หรือจะทำให้ทานเองก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยทำก็ใช้คลิปนี้ทำ เพราะคลิปนี้นะคะครูสงจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลย แม้กระทั่งอตอนที่จะจัดเสิร์ฟจานให้สวยงามนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกล้วยกันค่ะ กล้วยกล้วยสุกนะคะ ถ้า กล้วยสุกที่สุกงอมนิดนึงเนี่ย เปลือกเขาก็จะดำๆนิดนึง แต่ว่าเนื้อข้างในเขาเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียนะคะ แบบนี้เอามาใช้เป็นกล้วยห่อข้าวต้มมัดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะเนื้อเขาสวยมากเลยนะคะ นี่เราจะใช้กล้วยหวีนี้ก่อน ส่วนกล้วยที่ยังสุกหามหรือยังสุกไม่ดีพอเนี่ย จะทำจะมาทำข้าวต้มมัดเนี่ยจะไม่อร่อยนะคะ จะเนื้อจะฝาดแล้วก็จะไม่น่าทานค่ะเพื่อนๆ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปผ่ากล้วยกันค่ะ กล้วยลูกไหนที่ลูกใหญ่เนี่ยเราจะผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ผ่าครึ่งทุกลูกเลยก่อนที่จะไปห่อนะคะ ส่วนลูกไหนที่ลูกเล็กๆเนี่ยเราก็จะไม่ผ่าก็จะห่อทั้งลูกเลย ส่วนผสมนะคะก็มีเกลือค่ะ เกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กับข้าวกับข้าวข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวไรซ์เบอรี่ประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ที่เราล้างน้ำเอาไว้แล้วเรียบร้อย เราก็จะมาใส่ประมาณตามใจชอบค่ะ ถ้าใครชอบถั่วเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าใครชอบถั่วน้อยก็ใส่น้อย สำหรับครูสงเนี่ยชอบถั่วเยอะๆค่ะ ก็จะใส่ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ สำหรับถั่วลิสงนะคะ แช่น้ำล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ซาวจากน้ำขึ้นมาใส่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วน้ำเปล่าเราก็จะ โรยเข้าไปพอให้เกลือกับเม็ดของถั่วลิสงเนี่ยติดกับเนื้อข้าวนะคะ ข้าวเหนียวของเรา เมื่อได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำใบตองมาสลับกันสองใบ โดยใช้ ด้านหัวเอาไว้ด้านซ้ายและขวานะคะ ทับกัน โรยนะคะ โรยข้าวกับถั่วนะคะเข้าไป ใส่กล้วยทับเข้าไป แล้วก็โรยข้าวซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปห่อกันเลยค่ะ ไปดูวิธีห่อกันค่ะ เราจะพันข้าวต้มเข้าไปที่ปลายข้าวต้มด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็กดให้แน่นเลยค่ะ พันเข้าไปโดยจับทั้งสองด้านให้แน่นค่ะ ยึดให้แน่น พับปลายใบตองหนึ่งข้าง แล้วก็เคาะด้านที่ยังไม่ได้พับ ทำไมต้องเคาะนะคะ เพราะเพราะว่าต้องให้มันแน่นค่ะ ค่ะ ถ้าเราไม่เคาะข้าวข้าวในในใบตองของเราเนี่ย จะทำให้ข้าวต้มมัดของเราเนี่ยหลวม แล้วก็เม็ดข้าวจะบานค่ะ ไม่น่ารับประทานนะคะ และเวลามัดก็จะปูดออกมา มัดก็ไม่สวยนะคะเพื่อนๆ ส่วนการมัดข้าวต้มเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วต้องใช้ตอกข้าวค่ะ แต่ว่าบางทีก็หายาก ครูสงก็จะใช้หนังยางแทนนะคะ จะใช้สองเส้นต่อหนึ่งข้าง วิธีมัดนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีมัดกัน อันนี้ใบตองชุดนี้คงไม่ได้ตัดตอนแรกนะคะ แล้วก็มาตัดทีหลังก็ได้ แต่ส่วนมากแล้วจะตัดก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ตัดมาห่อก่อน ก็ตัดออก ตรงไหนไม่สวยก็ตัดออกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า เก็บปลายใบตองหรือเก็บส้นใบตองให้เรียบร้อยให้สวยงาม อ่า อันไหนที่มีเส้นของเยื่อใบตองก็ตัดออกให้หมด แล้วก็มัดด้วยหนังยางค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ มัดสองรอบนะคะ เอ่อ ครูสงจะใช้หนึ่งเส้น แต่ว่ามัดดูแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะใช้สองเส้นนะคะ ก็จะได้ข้าวต้มมัดที่สวยงาม อ่า จัดรูป หลังจากมัดเสร็จแล้วเราก็จะจัดรูปข้าวต้มมัดของเราให้สวยงามแบบนี้นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เราก็จะมัดจนกว่าจะเสร็จเลยทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้าวต้มมัดที่สวยงามแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเอาข้าวต้มมัดลงหม้อเนี่ย เราจะเอาใช้ใบตองรองก้นหม้อก่อน แล้วก็ปิดฝาหม้อด้วยใบตองเช่นเดิม ตามด้วยเปลือกกล้วยหรือหวีกล้วยที่เราปอกแล้ว ทับลงไปค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาตั้งไฟ เปิดไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำนะคะ น้ำนี่ห้ามขาดเลยนะคะ เราจะเติมน้ำไปทุกครั้ง ประมาณ สามสิบ นาทีจะเติมน้ำครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำแห้งนะคะ แล้วก็ต้มยาวไปเลยค่ะ ประมาณสอง เกือบสองชั่วโมง เพื่อให้ข้าวต้มมัดของเราเนี่ยสุกดีพร้อมกับถั่วลิสงที่สุกดีด้วยค่ะ ส่วนมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ มะพร้าวห้าวยิ่งแก่ยิ่งดีค่ะ เราก็จะขูดมะพร้าวห้าวนะคะ แล้วก็เอาไว้โรยโรยข้าวต้มมัดที่เราแกะ เสร็จแล้วเราก็จะปอกเปลือกข้าวต้มมัดกันนะคะ ปอกออกมาแบบนี้เลยค่ะ ฉีกสองข้างนะคะ แล้วก็แกะเปลือกออก เราก็จะเห็นเนื้อของข้าวต้มมัดนี่ค่ะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อแกะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไปโรยกับมะพร้าวห้าวที่เราขูดเอาไว้แล้ว แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ จะเสิร์ฟในงานมงคลงานบวช หรือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะได้ข้าวต้มมัดที่หน้าตาแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานพิธีมงคล หรือแม้แต่เป็นอาหารว่างนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยเราก็จะได้จานข้าวต้มมัดพร้อมเสิร์ฟเป็นชิ้นเล็กๆโรยด้วยมะพร้าวห้าวแบบนี้น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะโรยหน้าด้วยเกลือนิดหน่อยก็ได้ หรือจะโรยหน้าด้วยน้ำตาลนิดหน่อยก็ได้นะคะ รสชาติอร่อยมากเลย ถ้าใครยังไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยทาน ก็ลองนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชม หรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครูสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ